ตอนนี้ฉันเอาไอศครีมวานิลลา ใส่เครื่องปั่น แล้วใช้อะไรดีนะ
Hmm. Oh.
โอ้เออชีสเหม็น ฉันจะผสมทั้งหมดเข้ากัน สวยงามมาก แล้วก็มันออกมาเป็นสีฟ้า สวยจังเลย แต่ไม่กลิ่นกับรสชาติที่ไม่พึงประสงค์อะ และฉันเทลงไปในเครื่องทำไอศครีม แล้วก็ไอศครีมพร้อมแล้ว เราควรตกแต่งมันด้วย การตกแต่งที่ดีที่สุดก็คือไส้เดือน เอ้ยน่าขยะแขยงสุดๆ ฉันจะวางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน อืม
Oh.
ฉันจะทำไอศครีมแสนอร่อยอีกอันล่ะ ฉันใช้สีแดงไอศครีม แต่จะผสมกับอะไรดีนะ ฮะ ด้วยเจลน้ำหวานสุดอร่อยนี่ สีแดงเล็กน้อย สีฟ้านิดหน่อย แต่ควรเป็นสีม่วงแสนสวยล่ะ โอ้มันยอดเยี่ยมมากเลย สวยงาม ฉันเทลงไปในเครื่องนี้ ดูสิ สีมันสวยมากเลย และรสชาติก็วิเศษสุดๆเลย เราต้องตกแต่งเพิ่มด้วยขนมหวาน เอ็ม แอนด์ เอ็ม ล่ะ ใช่เลย สุดยอดมาก ฉันใส่ไว้ตรงนี้ละกัน สงสัยจังว่าใครจะได้ไอศครีมแบบไหน อ๋อ ฉันขอเป็นคนแรกนะ โอเค โอ้ใช่ อืม อร่อยจังเลย ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ ไอศครีมแสนวิเศษ อร่อยจัง และวาฟเฟิลโคนก็กรอบๆแสนอร่อย อร่อยจนต้องเลียนิ้วเลย อร่อยสุดๆ และตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว ได้เลย เออ เอว ฉันจะไม่กินมันแน่นอนนะ กินเข้า กินสิ นี่มันของเธอนะ เออ เป็นไอศครีมชวนอ้วกสุดๆเลยอะฉันจะป่วยแล้ว ฉันไม่อยากกินนะฉันคงต้องรีบจบเรื่องนี้ซะก่อน โอ้เธอกินไปได้ยังไงเนี่ย โอ้น่าขยะแขยงสุดๆเลย ฉันไม่เคยกินอะไรแย่แบบนี้มาก่อนในชีวิต ฉันรู้สึกเหมือนจะตายอะ มันต้องเป็นอะไรที่เจ๋งที่สุด ไอศครีมวานิลลานี่แหละ เหมาะเลยกับไอเดียของฉัน ฉันจะผสมกับอะไรดีนะ หืม ฉันว่าฉันใช้มัสตาร์ดดีกว่า ไอศครีมกับมัสตาร์ด มันจะเป็นรสชาติแบบไหนนะ ไม่เหมือนใครแน่นอน สีจะออกมาสวยงามด้วยล่ะ แต่รสชาติน่าขยะแขยง สงสัยจังว่าใครจะได้มัน กับส่วนผสมที่ยอดเยี่ยมของฉันก็พร้อมแล้ว เหลือแค่ทำไอศครีม ใช่แล้วสีออกมาสวยงามมาก แต่ฉันตกแต่งด้วยอาหารแมวล่ะ เออน่าขยะแขยง ตอนนี้ฉันใส่ไว้ในนี้ และอีกอันที่อร่อยกว่า ช็อกโกแลตนี่แหละใช่เลย แต่เราต้องผสมกับอะไรบางอย่าง ซอสสตรอเบอรี่เหรอต้องอร่อยแน่นอนมากกว่านี้ มันจะหอมหวานน่ารับประทาน และฉันจะผสมสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต รสชาติดีมากเลย อืมนี่แหละที่เธอต้องการ เราจะเทมันลงไปในเครื่องทำไอศครีม โอ้ใช่ และตอนนี้ฉันจะประดับมันด้วยแหวนหลากหลายสีสัน สวยและก็อร่อยด้วย และก็เข้าที่เลย และใครจะได้กินของอร่อยแบบนี้นะใครจะโชคดี ว้าวน่าสนใจจังมาตัดสินกันเถอะหนึ่งสองสาม โอ้ฉันชนะ มาดูกันว่าใครได้อะไร
What?
มันดูดี โอ้ไม่ฉันคิดผิดนะนี่มันรสชาติอะไรกันเนี่ย ฝันร้ายสุดๆเลยรสชาติแย่มาก
Okay.
กินเข้า โอ้ก็ได้ แถมยังมีอาหารแมวด้วย โอ้ฉันกินหมดแล้วตาเธอแล้วเธอกินเร็วมาก ตอนนี้ โอ้ใช่ฉันได้ไอศครีมที่อร่อยที่สุดแน่นอน มันคือช็อกโกแลตไอศครีมนี่แหละที่ฉันชอบฉันจะกินมัน ฉันมีไอศครีมวานิลลา มันธรรมดาไปเราต้องเสริมอะไรบางอย่างล่ะ
Nice.
เออป่าน่ารังเกียจสุดๆเลย แต่ฉันใส่ทุกอย่างเข้าไปด้วยกัน และฉันไม่เคยทำไอศครีมจากปลาเลยนะ และฉันก็มีบรอกโคลีด้วยเพื่อให้ได้สุขภาพที่ดี และสงสัยจังว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะ แต่แค่ดูเฉยๆมันก็โอเคนะ แต่ฉันรู้ว่ามันน่าขยะแขยงสุดๆแน่นอน ที่เหลือก็แค่ตกแต่ง มาร์ชเมลโล่ สาวๆได้คิดว่ามันอร่อยไงแต่จริงๆสยองต่างหาก และฉันจะใส่มันไว้ในกล่องก่อน งั้นก็ ใช้ไอศครีมวานิลลาอีกครั้ง แล้วฉันจะผสมกับอะไรดีนะอร่อยๆแล้วกัน อืมไม่ฉันคิดว่าฉันใช้สาหร่าย ไอศครีมกับสาหร่ายจะออกเป็นสีเขียวที่สวยงาม
Oh my god.
ฉันจะเทมันลงไปในเครื่องทำไอศครีมแล้วก็ทำเป็นไอศครีมสีเขียว ฉันจะโรยของอร่อยด้วยนะ อย่างเช่นโรยด้วยสายรุ้งที่สวยงามแบบนี้ มันดูวิเศษมากเลยแต่ฉันไม่ได้หมายความถึงรสชาตินะ เอาล่ะทุกอย่างพร้อมแล้ว ฉันขอเริ่มก่อนได้ไหมะ นั่นคืออะไรอ่ะ โอ้ดูน่ากินจังแถมยังสวยด้วยเราต้องลองแล้ว โอ้ไม่นะรสชาติมันห่วยแตกมาก ห่วยงั้นเหรอฉันต้องกำจัดมันเร็วๆแล้วล่ะมันแย่มากเลยรสชาติเหมือนกินหญ้าอยู่เลยอะตาเธอแล้ว ได้เลยอะไรรอฉันอยู่ล่ะ โอ้สวยจังเลยแถมมีมัชเมลโล่ด้วยอืมอร่อยมากฉันคิดผิดไปมันน่าขยะแขยงมากฉันรู้สึกจะป่วยแล้วข้าวกินแล้ว ฉันทำไม่ได้มันมีรสชาติของปลาด้วยกินแล้วเข้า ฉันจะพยายาม แต่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกินมันน่ะอ๋อ มาดูกันว่าเรามีอะไรครั้งนี้ ฉันคิดออกแล้วล่ะ ฉันจะเอาไอศครีมสีขาวธรรมดาธรรมดาเช่นเคย และเพื่อสีสันและรสชาติฉันใส่หัวหอมลงไป มากกว่านี้ นี่แหละที่ฉันต้องการ และก็เติมนูเทลล่าลงไปเยอะๆแต่ดูเหมือนว่ารสชาติของนูเทลล่าจะไม่ใช่ไอศครีมนี่เลยนะ เพราะมันมีหัวหอมยังไง โอ้สีมันออกมาพิเศษมากเลย และแน่นอนกลิ่นน่ะจะดีกว่านี้ถ้าไม่ได้กิน งั้นเดี๋ยวฉันทำไอศครีมเดี๋ยวนี้ล่ะ สีสวยน่าอร่อยมากเลย แล้วก็ตกแต่งด้านบนด้วยหมี เจ๋งมากแต่รสชาติมันชวนอ้วกสุดๆฉันจะใส่ไว้ในนี้ละกัน แล้วฉันทำอะไรอีกดีนะ ครั้งนี้ฉันใช้ไอศครีมสีรุ้ง อืมสวยจังและฉันจะเพิ่มขาไก่ลงไปเยอะๆโคคาโคล่านิดหน่อยก็ไม่เสียหาย ไม่ล่ะฉันเทให้หมดขวดเลย นั่นดีขึ้นเยอะเลย
Oh, yeah?
โอ้ใช่ครั้งนี้ฉันจะเพิ่มซอสมะเขือเทศลงไปด้วย ช่างเป็นไอศครีมที่น่าขยะแขยงสุดๆสยองมาก เออฉันไม่กินมันแน่นอน เหลือแค่กดใส่โคน ตอนนี้ก็มาทำไอศครีมกัน แล้วก็กดใส่โคนสุดพิเศษแล้วก็โรยด้วย sprinkle สีขาว มันออกมาดูดีมากเลยแต่รสชาติแย่สุดๆสาวๆลองเลย ฉันเธอฉันเธอฉัน ตอนนี้ฉันจะดูซิว่าสิ่งฉันได้คืออะไร มันดูสวยดีนะแต่รสชาติล่ะ อืมมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกินนะมันแย่มาก ฮะเธอสมควรแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนฉันจะกินแก ฉันไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไร ขาไก่กับโค้กเหรอแล้วเธอล่ะตอนนี้ก็ตาฉันแล้วสีม่วงกับหมีน้อยแสนอร่อย
Oh my god.
โอ้ไม่นะเป็นไอศครีมที่ห่วยมาก โอ้เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของฉันกินไม่ไหวแล้ว เธอต้องกิน โอเคฉันต้องกินให้จบๆสินะ ฉันจะอ้วกอะ โอ้เออ บาย มีหลายอย่างเลย แต่ฉันใช้ไอศครีมวานิลาเป็นฐาน คราวนี้จะผสมกับอะไรดีนะ ครั้งนี้ฉันทำอะไรหวานๆและก็หอมอร่อย ด้วยคุกกี้โอริโอ นี่แหละที่ฉันต้องการ แต่ฉันจะเพิ่มนักเก็ตลงไปด้วย รสชาติมันต้องออกมาสนุกแน่นอน ฉันจะผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วมันก็ออกมาเป็นอะไรที่ไม่คาดถึง สีออกมาเจ๋งมาก แต่อาจไม่อร่อยนักนะ หมายถึงนักเก็ตนะ แต่ช็อกโกแลตอาจจะพอดูได้ แล้วก็โรยด้วยเฟรนช์ฟราย ฉันนึกถึงการทดลองเจ๋งๆออกแล้ว มันต้องเป็นสิ่งใหม่ของวงการขนมแน่นอน และฉันจะทำไอศครีมแบบนี้ใช้ช็อกโกแลตด้วยล่ะ โอ้ น่ากินจัง และก็เพิ่มด้วยสตรอเบอรี่แสนอร่อย และฉันจะเทสตรอเบอรี่ทั้งหมดที่ฉันมีเลย ออกมาสุดยอดแน่นอน แล้วและฉันก็จะเพิ่มซูชิลงไปด้วย ฉันสงสัยจังว่าจะออกมาเป็นยังไง เช่นเคยทุกอย่างต้องผสมกันให้เรียบร้อย สวยดีนะ แต่ฉันคงไม่ลองแน่นอน ตอนนี้ก็ ถึงเวลาใส่ในเครื่องทำไอศครีมแล้ว แล้วก็ตกแต่งมันด้วยช็อกโกแลตชิพ มันดูน่ากินมาก แต่แน่นอนมีกลิ่นที่เฉพาะตัวมากเลย แค่นี้แหละพวกเธอกินได้แล้ว มาลองกัน ครั้งนี้เธอ ฉันเห็นด้วย โอ้ มันดูน่าอร่อยดีนะ จะลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง อืม ก็ไม่รู้สิ มันก็ไม่ได้ห่วยขนาดนั้น เธอก็กินด้วยสิ
Okay.
ฉันพร้อมแล้ว ฉันจะลองเดี๋ยวนี้ มันคือช็อกโกแลต แต่รสชาติแปลกนิดหน่อย ฉันอาจจะกินได้นะ ฉันไม่เข้าใจรสชาติของมันเลยอะเธอล่ะ ฉันก็ด้วยอืมดูสิ เรากินหมดพร้อมกันเลย เยี่ยม งั้นต้องเป็นอะไรที่น่าสนใจแน่นอน หนูอยากกินโดนัท ทำโดนัทให้หนูหน่อย ง่ายมาก
Okay.
ได้ได้แน่นอน เลือกได้ดี เออ แต่พวกเขาเริ่มทำกันแล้วเหรอ ก็แป้งเราพร้อมแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาตัดแป้งเป็นรูปโดนัทสามชิ้นนี่สิ ใช่เลย ถึงเวลาอุ่นน้ำมัน สิ่งที่สำคัญต้องเปิดไฟในอุณหภูมิที่ถูกต้อง จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปเลย
Oh, come on!
เออ ง่ายจะตายไปเฮ้ยทอม อย่าทำให้ย่าหัวใจวายตายสิ ใจเย็นๆนะคุณย่า ทุกอย่างเรียบร้อยดี แล้วจะทำอะไรต่อนะ น้ำมัน ใช่ ฉันว่าประมาณนี้แหละน่าจะพอแล้ว ตอนนี้ก็รอให้น้ำมันร้อน อะไรกัน ทุกคนเริ่มทอดแล้วเหรอ โอเค งั้นฉันจะทอดเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม นี่มันฝันร้ายชัดๆ น้ำมันร้อนๆกำลังกระเด็น
Oh, man!
ทอม ทำไมเธอถึงใส่น้ำมันเยอะขนาดนั้นล่ะ ใช่จริงเลย โอ้ ฉันต้องช่วยชีวิตโดนัทของฉันก่อน สยองสุดๆ ดูเหมือนมีข้อผิดพลาด โดนัทของฉันพังหมดเลย ไม่ นี่มันคือความล้มเหลว โอ้ ไม่ต้องห่วงนั่นหลาน ช่างเถอะ โดนัทของฉันเกือบจะพร้อมแล้ว ฉันจะตกแต่งมันก่อน ตัดมันแบบนี้ ใช่เลย เพิ่มความสวยงามลงไป เพราะหน้าตาคือสิ่งที่สำคัญที่สุด อืม ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ เลิศสุดๆ ใช่ใช่ ออกมาดูดีเลย แต่โดนัทของย่ายังดีกว่าแม้จะไม่ได้ตกแต่ง น่ากินมาก ทุกคนทำได้ดีมาก ส่วนฉัน ฉันนึกอะไรออกแล้ว ชีส เปลี่ยนเป็นชีสแล้ว จากนั้นก็เทลงไปในแป้นพิมพ์โดนัท สำหรับการตกแต่ง ฉันใช้ขนมสุดโปรดชีโตส ทุบด้วยค้อนสักหน่อย นี่เขารู้หรือเปล่าว่าโดนัทคืออะไร เยี่ยม ฉันใช้มันแทนเกล็ดขนมปัง อืม มาดูกัน ใช่ มันน่าจะได้ที่แล้ว อืม เยี่ยม แต่มีบางอย่างขาดไป โอ้ย่าฮะ ขอยืมหน่อยได้ไหมฮะ ก็เอาไปสิ ขอบคุณฮะโยนกระทะทิ้งไปเลย ฉันต้องการแค่เตา ต่อมาฉันต้องการกระดาษฟอยล์ ฉันจะเอามันมาห่อโดนัทชีส จากนั้นก็ส่งมันตรงไปที่เตา ดูเหมือนว่าจะพร้อมแล้ว อืม เยี่ยม พร้อมเสิร์ฟแล้ว ที่สุด งั้นเรามีอะไรกันตรงนี้ ว้าว เจ๋งจังและหลากหลายด้วย หนูจะเริ่มจากอันนี้ มันดูน่ากินสุดๆ ว้าว แล้วยังมีไส้ข้างในด้วย นี่มันดีมากเลย แล้วเรามีอะไรตรงนี้ล่ะ หืม น่ารักจัง มาลองกัน มันก็แค่โดนัทธรรมดา อืม ไม่ดีเท่าไหร่อะแล้วอันนี้อะไรอะเอาล่ะมาดูกันว่ามันคือโดนัทชีส นี่มันเยี่ยมมากเลย แต่ทั้งหมดทั้งมวลหนูชอบหวานมากกว่า เชฟเป็นผู้ชนะ ใช่ใช่ฉันรู้อยู่แล้ว
What?
ก็อันต่อไปคือแซนด์วิช ไม่มีปัญหา ไม่หรอกย่าเอาชนะฉันไม่ได้
Okay.
อ้าวฉันรู้จักมัน แต่ฉันทำแซนด์วิชหวานๆ และฉันต้องใช้นูเทลล่า เอาละต่อมา ฉันต้องการ มาร์ชเมลโล่ มาตกแต่งกัน เยี่ยมเลย และแน่นอนช็อกโกแลตแท่ง
Oh, really?
และเราจะเพิ่มนี่ด้วย เยลลี่ใส่ลุงลงไปเลย และอย่าลืมซอสหวานๆล่ะ
Yes!
มันจะทั้งหวานและอร่อย และที่สำคัญก็คือสวยด้วย พร้อมแล้ว เอาละ ลูกกวาดป๊อปแปะสักหน่อย แล้วก็เรียบร้อย
Oh, come on!
ฝันร้ายชัดๆน้ำตาลเยอะมากฉันจะทำแซนด์วิชปกติธรรมดา ใส่แฮมใส่ชีส ที่เหลือก็แค่เอาไปทอด
Awesome!
เยี่ยม
Okay.
ตอนนี้ก็กลับด้านได้ และเรียบร้อย ไม่จริงนี่มันธรรมดามาก งั้นมาทอดขนมปังให้สวยก่อนละกัน Perfect
Cool!
ใบผักกาดหอม มะเขือเทศ และจากนั้น จะเป็นแซนด์วิชได้ยังไงถ้าไม่มีเนื้ออะไรเนะ่ะ วัตถุดิบลับของฉันก็คือหอย สยองสุดๆ เธอต้องเอาคนสวยออกจากเปลือกก่อน
Uh-oh!
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี
P U!
ฉันไม่เคยเข้าใจอาหารหรูๆเลย ยังมีหอยแบบอื่นอีกด้วย หอยแมลงภู่จะเข้ากันได้กับแซนด์วิชของฉัน เลอะเทอะสุดๆเออสยอง มันเรียกว่าอาหารชั้นสูง มีบางอย่างขาดไป ใช่แล้วบลูชีส มันเข้ากันสุดๆกับอาหารทะเล เอาละพอกันทีนี่มันฟางเส้นสุดท้ายแล้วคุณย่าฮะ
Oh, man!
ก็เรียบร้อยแล้ว
I got it!
นี่มันฝันร้ายจริงๆงั้นทุกคนพร้อมหรือยัง ว้าวแซนด์วิชน่ากินทั้งนั้นเลย หนูจะกินอันนี้ก่อน เอ๊ะ นี่มันอะไรเนี่ย อี น่าเสียใจเอียน
Oh, no!
อันนี้สิดูน่ากินกว่าเยอะเลย มันลองกัน อืมอร่อยมากหนูชอบขนมหวานอร่อยจัง งั้นอันสุดท้าย อืม อร่อยมาก ดีที่สุดเลย
Awesome!
คุณย่าชนะ เยี่ยมไปเลย ยินดีด้วยค่ะ เย้ งั้นอะไรต่อล่ะ
Yeah!
ตอนนี้หนูอยากกินซีซ่าสลัด เจ๋ง ฮะ ในที่สุด
Okay.
เออ มันคืออะไรนะ มาเริ่มกันเถอะ เออ หั่นมะเขือเทศมันยากกว่าที่คิดนะ อะไรกันเนี่ย อยู่นิ่งๆสิ มะเขือเทศ ฉันจะจัดการแก นี่ เธอกำลังทำอะไรนะ ระวังหน่อยสิหลานชาย มันง่ายจะตาย ดูนะ หนึ่งและสอง เท่านี้เอง หนึ่งและสอง ตอนนี้มันก็พร้อมแล้ว มาเพิ่มผักกาดกัน แน่นอนไก่ด้วย
Awesome!
เพิ่มลงไปสักหน่อย ว้าวเยี่ยมเลย นี่มันสวยงามมาก ฮะ ธรรมดา ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้น ผักร็อกเก็ตสดๆสักหยิบมือ และน้ำสูตรลับ
Really?
ใส่ทุกอย่างลงไปในโถปั่น แล้วก็ปั่นให้ละเอียด มาเริ่มกันเลย เยี่ยม หยุด show off สักที เธอต้องใช้หม้อเล็กๆ จากนั้นก็เทมันลงไปในหม้อ เธอกำลังทำอะไรนะ
Oh, come on!
ผมไม่รู้เหมือนกัน แปลกมาก แต่ก็ช่างเถอะ ใส่ริงอันใหญ่ แล้วก็หลอด จากนั้นจะมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้น บอลโลนี่ด้วยความช่วยเหลือของอาหารระดับโมเลกุล จากนั้นก็มาเพิ่มผักกาดหอม
Come on!
มะเขือเทศ และแน่นอนไก่
Come on!
ไก่ชิ้นนี้เหมาะมากเลย
I've got it.
และแน่นอนขนมปังกรอบ ของโปรดเลย จากนั้นตบท้ายด้วยชีส เรียบร้อย โอ้ย่าเกือบจะลืมไปเนี่ย ต้องขูดชีสลงไปด้วย แบบนี้ นี่เกิดอะไรขึ้น หั่นผักนี่มันสนุกสุดๆเอิมอีกแล้ว ฉันทำอะไรไม่ได้เลย ฉันนึกอะไรออกแล้ว ฉันมีหมากฝรั่งเจ๋งๆอยู่ ฉันจะใช้มันแทนผักกาด
Okay.
มันออกมาสวยมากเลย จากนั้นก็ตกแต่งด้วยเยลลี่ลูกตา
Awesome!
และมัชเมลโล่ ยังไม่หมดนะ ถ้าเพิ่มเยลลี่หนอนลงไปด้วย ก็ยิ่งน่ากินนี่แหละสลัด พร้อมแล้ว ไม่มีรสชาติสุดๆ หลานรักเราพร้อมแล้ว มาดูกัน หนูจะเริ่มที่จานนี้ อ๋อ นี่มันอะไรอ่ะ อ่ะ ชวนอ้วกมาก แน่นอนว่าไม่ แล้วเรามีอะไรในจานนี้ อืม ใช่ ก็คือสลัด ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่จานนี้มีอะไรที่น่าสนใจ อืม นี่มันดีมากเลย จานนี้แหละผู้ชนะ เย้ เย้ ฉันชนะ